สวัสดีค่ะร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะจ้ามื้อนี้นะคะทางร้านเฮาสิมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มามอบให้กับลูกค้าเดือนเมษายนนะคะ ลูกค้าที่ต้องการซื้อเงินผ่อนหรือเงินสดนะจ๊ะเฮามีส่วนลดพิเศษให้นะคะ เอ่ออยู่ร้านเฮาผ่อนได้เบิดทุกรายการนะคะ วงเงิน หนึ่งแสน บาทนะคะ วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สามารถผ่อนได้ผ่อนก็จะเป็นเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะคะ ที่ทำงานร่วมกับร้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้องอยากดาวเป็น
มีโรตารี่มีผาน
ลอตเตอรี่หรือเป็นผานนะคะ ได้เบิร์ดนะคะ อุปกรณ์นะคะ ที่อยู่ในร้านเฮาจะเป็นเครื่องเป็นโครง
มียี่ห้อหยังแหน่อยู่นี่
ส่วนลอตเตอรี่ฝั่งนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อ CMT นะคะชลบุรีเมืองทองตัวนี้เป็นยี่ห้อ CMT นะคะเม็ดแปด นะคะเป็นใบโบรอนนะคะ CMT ก็พิเศษเลยเป็นใบโบรอนเฉพาะของ CMT นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ หกหมื่นสามพัน บาทเด้อค่ะ เป็นใบโบรอน
ง่ายปันแบบมันยางมัน
จ้ามียอยปั่นให้ด้วยมีชุดกุญแจให้น้ำถ้าเป็น CMT เนาะค่ะ CMT ชลบุรีเมืองทองตัวนี้ก็จะเป็น เมตรหกใส่กับรถไถ สามสิบหก สี่สิบแรงนะคะตัวนี้ อยู่ราคาอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทกะขายทั้งเงินสดเงินผ่อนละค่ะด้านนี้ก็จะเป็นอีก ค่ายหนึ่งนะคะจะเป็นค่ายสยามสโตราตัวนี้จะใช้อะไรกับตาช้างได้เลยเด้อจ้ะ สยามสโตรานี่ก็ขายดีดีค่ะพี่น้อง โรตารี่สยามสโตราราคาตัวนี้ก็โปรโมชั่นนะคะมารับสินค้าที่ร้านเองนะคะเพียง สี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ ลูกค้ามีรถมารับเอาเนาะค่ะได้ราคานี้เลย สี่หมื่นสามพัน บาทนะคะราคา สี่หมื่นสามพัน บาทนี้เป็นราคารับเองที่ร้านนะคะถ้าถ้าจัดส่งก็บวก ค่าจัดส่งเพิ่มขึ้นนะคะ ทางนั้นก็สิเป็นในส่วนของเมตรแปดเมตรแปดนี่ใส่สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนะคะเป็นยันมาคูโบตาใส่น้ำกันได้เบิดตัวนี้จะเป็นเมตรแปดสิบนะคะราคาตอนนี้ก็มาจัดโปรโมชั่นนะคะพี่น้องนะคะ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ ห้าหมื่นสามพัน มารับเองมีส่วนลดให้เด้อค่ะส่วนลดพิเศษเลยสยามสโตรา มีส่วนลดให้พิเศษนะคะสงสัยกะให้โทรเข้ามาเด้อค่ะ ตัวนี้ทางนี้นะคะจะเป็นของฟาร์มเทคนะคะฟาร์มเทคนี่เฮาสิมีทั้งพีใหญ่เลยนะคะพีใหญ่ขนาดสองเมตรสี่สิบ แล้วก็สองเมตร
สองเมตรสี่สิบ
อ่าสองเมตรสี่สิบเป็นตัวตัวแรก สองเมตรสี่สิบตัวนี้นะคะ จะเป็นใหญ่สุดเลยนะคะใส่คู่บตาเก้าสิบแรงนะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเจนสามสี่เสา ตัวนี้ราคา
แปดหมื่นเก้าแปดร้อย
เออแปดหมื่นเก่า เป็นซูเปอร์เจนหรือเจนสามรุ่นใหม่ล่าสุดเด้อจ้ะมีสองเมตรยี่สิบก็มีสองเมตรก็มีเมตรแปดเมตรเก้าหรือเมตรหก ศูนย์จุดแปดมีเบิร์ดสุรุ่นนะคะ เฮามีจำหน่ายครบวงจรเลยครบทุกรุ่นนะคะ
สดได้ผ่อนได้
ลูกค้า สดใดพรใดผานก็มีเด้อค่ะผานก็มี
ไปเบิ่งผ่าน
ป่ะไปเบิ่งผาน ด้านนี้ก็สิเป็นผานนะคะผานไถเฮามีทุกรุ่นเลย แต่ถ้าลูกค้าอยากได้รุ่นใหญ่รุ่นพิเศษของ CMT นะคะ สามารถสั่งซื้อกับทางร้านได้เลยนะคะ Pre-order เจ็ด วันในสินค้าเลย หรืออาจจะเร็วกว่านะคะ ตัวนี้จะเป็นใบโบลอนทั้งเบิดนะคะ ใบโบลอนนี้ไถลึกสึกช้านะคะ ยี่ห้อ CMT นะคะ คู่คู่คนไทยมา เจ็ดสิบ กว่าปีเนาะค่ะหากลูกค้าเคยใส่ผานใส่หยังกะสิหูจากยี่ห้อนี้นะคะ แบรนด์ดังเลยยี่ห้อ CMT ไถลึกสึกช้า ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับผาน CMT อันเป็นผานหาใบยิบซีกับสี่หมื่นสามพันห้าร้อยเด้อจ้ายังมีโปรโมชั่นอยู่
มีสีส้มสีแดงสีฟ้า
มีแมนมีให้เลือกค่ะ หรือสิสั่งเอาก็ได้อยากได้ใบจัก หรืออยากได้รุ่นพิเศษรุ่นใหญ่ไปใส่ในรถไฮก็ได้คือกันนะคะนี่เป็นโซนของผานมีทุกรายการนะคะผานสามผานสี่อันนี้ก็เป็นผานสี่แดงเขาเรียกแดงยันมาเนาะตัวนี้เนาะแดงสุดก็มีสีส้มสีแดง หรือสีเป็นในส่วนของโรตารี่ CMT กับมีคือกันนะคะ สนใจกะลูกค้าโทรเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด โทรมาหาพี่นุ่มนิ่มโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งเงินสดเงินผ่อนนะคะ ที่อยู่ในส่วนภาคอีสานเนาะค่ะเนาะขอส่วนภาคอีสานไกลๆเฮาผานยกล่องผานขุดมั่นนะคะ มีเบิร์ดนะคะอยู่หลานสนใจกะให้โทรติดต่อเข้ามาเด้อค่ะ มีทั้งเงินสดเงินผ่อนเงื่อนไขนะคะสำหรับลูกค้าเงินผ่อนก็ให้โทรเข้ามาสอบถามเนาะค่ะเนาะเป็นผ่อนผ่านไฟแนนซ์สวัสดีค่ะ